สติมาก เราเราไม่ได้อบรมศีลห้านะลูกไม่ต้องเรียบร้อยขนาดนั้นก็ได้ อาปากกว้างๆนิดนึงนะ สติมาก
สติมาก
ปัญหาน้อย
ปัญหาน้อย
สติน้อย
สติน้อย
ปัญหามาก
ปัญหามาก
ย้ำอีกครั้งสติมาก
สติมาก
ปัญหาน้อย
ปัญหาน้อย
สติน้อย
สติน้อย
ปัญหามาก
ปัญหามาก
ยืดตัวตรงมีสติปรบมือหนึ่งครั้ง ถ้าพระอาจารย์พูดคำอะไรก็ตามที่มีคำว่าสตินำหน้าให้พวกเราทำตาม ถ้าคำไหนไม่มีคำว่าสตินำหน้าอย่าทำตามเอาทดสอบนะมีสติปรบมือหนึ่งครั้ง มีสติปรบมือสองครั้ง มีสติปรบมือสามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ผิดไหม ผิดเพราะอะไร อ่าแสดงว่าเราเริ่มเข้าใจนะ เนี่ยสติเริ่มมาแล้วเอาใหม่ทดสอบถ้าพระอาจารย์พูดคำว่ามีสติลุกขึ้นให้พวกเรานั่งลงเพิ่มความยากของการมีสติถ้าพระอาจารย์พูดคำว่านั่งลงให้พวกเรา เอาใหม่ถ้าพระอาจารย์พูดคำว่ามีสติลุกขึ้นให้พวกเรา เด็กดีมีธรรมะเวลาพูดกับพระต้อง อ่าต้องทูจ้าด้วยเอาใหม่ถ้าพระอาจารย์พูดคำว่ามีสติลุกขึ้นให้พวกเรา ถ้าพวกเราให้พวกเรานั่งลงพวกเราต้อง อ่ายืนขึ้นเป็นการสวนทางฝึกสติของพวกเราเอาใหม่มีสติปรบมือหนึ่งครั้ง มีสติปรบมือสองครั้ง มีสติปรบมือสามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ถูกไหม ยัง เอาอย่างนี้นะ จริงๆพระอาจารย์เนี่ยให้โอกาส นะเที่ยวนี้ไม่นับนะโอกาสไม่ควรให้เกินสามครั้ง ถ้าเกินสามครั้งปุ๊บมันจะกลายเป็นอากาศเพราะเราไม่เห็นคุณค่าของโอกาสที่ได้รับเข้าใจไหมครับ เข้าใจเอาทั้งหมดมีสติลุกขึ้น เอาลุกทำไมลุก เมื่อกี้พระอาจารย์พูดว่าไง ถ้าบอกมีสติลุกขึ้นให้ ถ้าบอกมีสติให้นั่งลงจึงลุก มีสติทั้งหมดนั่งลงครับ โอ้เริ่มมีสติมีสติทั้งหมดประนมมือขึ้น มีสติทั้งหมดจับหัว มีสติทั้งหมดจับหูมีสติทั้งหมดจับตามีสติทั้งหมดจับปากมีสติทั้งหมดจับไหล่มีสติทั้งหมดจับหู อืมอืมอืมมีสติมีสติปรบมือหนึ่งครั้ง มีสติปรบมือสองครั้ง กติกาของเราถ้าใครทำผิดให้นั่งลงมีสัจจะกับตัวเองนะครับ อย่าไปมองคนอื่นแต่เราต้องมีสัจจะในตัวเองถ้ารู้ตัวเองว่าผิดปุ๊บให้นั่งลงแล้วหันหน้ามาพระอาจารย์ทั้งหมดมีสติปรบมือหนึ่งครั้ง มีสติปรบมือสองครั้ง มีสติยกมือขวา มีสติยกมือซ้าย มีสติยกมือขวามีสติหันซ้าย ซ้ายอยู่ทางไหน เมติหันขวา อ่า มีติปรบมือหนึ่งครั้ง ยังยังไม่ได้หันมาหาพระอาจารย์นะมีติปรบมือหนึ่งครั้งมีติปรบมือสองครั้ง สามครั้ง แหมใครปรบมือเมื่อกี้นั่งลงเลยครับ มีสัจจะกับตัวเองหันหน้ามาหาพระอาจารย์
อ่า เอาแล้วเอาแล้ว
คนที่นั่งหันหน้ามาหาพระอาจารย์ลูก มีติปรบมือหนึ่งครั้ง มีติปรบมือสองครั้ง มีติหันหน้ามาหาพระอาจารย์ มีติยกมือซ้าย มีติยกมือขวา มีติซ้าย มีติขวา ซ้าย แหมใครยกซ้ายนั่งลงเลย สติขาดแล้ว พระอาจารย์จะเฟ้นหาคนมีสติเยอะที่สุด ดูซิว่าโรงเรียนเราจะมีคนมีสติไหม